มีโฆษณานะคะ แต่ไม่ต้องดูเด้อไม่ได้เงินนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไปบ้านบ่าวสอนแล้วเด้อนะคะ ไม่ได้เงินนะคะ <laughs> แต่มีโฆษณาให้เรานะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่มาถ่ายคุณแม่นะคะ ดูคุณแม่ทำงานนะคะ หลายคนเนาะ ก็ไม่ค่อยดูนะ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าใครหรอกนะคะ แต่เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ดูคุณแม่ทำงาน <laughs> เอาหญ้าเอาหญ้านะจ๊ะ <laughs> คานไปนั่นนะ <laughs> แม่แข็งแรงนะคะ แม่แข็งแรงก็บุญของเราแล้วเนาะ บุญของเราแค่ไหนแบบนี้ค่ะ แม่แข็งแรงนะคะ นะคะน้องชายทำกับข้าวเองนะคะ ก็ยังดีนะคะ แม่ไม่ต้องได้ทำ นี่นะคะ หมอนเอาหญ้าหมอนเอาหญ้า <laughs> เอาหญ้า หญ้าบ่มีแล้ว <laughs> หม่อนคือมันออก
ถอนลูกมันนี่
ฮะ
ถอนลูกมันตันนี่นะ
เออ <laughs> ว่าถ้ามันออกนักหม่อนเอามันตันวะ อืม หม่อนเอาหญ้าหม่อนเอาหญ้า นี่ <laughs> ห้องกับของซ่อมรถอะไรล่าแม่กูห้องเลยแม่ แม่
หืม
ลูกล่ากูห้องเลยอะห้องในเฮียนก็ยังมีอ่ะ ห้องอายก็ยังแม่นตีซ่อมรถล่าหมดอ่ะ เดี๋ยวต้องเที่ยวเป็นอันเลยก็ ล่ามันซ่อมรถไปหมดอ่ะ
ใช่ว่า
อ่ากูห้องอ่ะ
คุณว่าเขาก็พูดเนาะ
ต้องมีถามสักถามมาเจอว่าวันหน้าแก่งตรงนั้นคืออัน น้องบอยซ่อมรถเดี๋ยวไปตีจอดรถเลย มีกติซ่อมรถหมดเลย ซ่อมรถกูห้องอ่ะ ไหนเลิกไหนเลิก ซ่อมกูห้องอ่ะมีกับตีจอดรถ ไว้รถของลูกล่าหมดอ่ะ อย่างกระลำปะเหลียงโง่ กูห้องนอนอ่ะ ห้องจัดดีจัดดีตอนนั้นก็ว่าจะไปทำห้องอ้ายแต่ยังไม่ได้ทำเตือจะเป็นตีทำรถนะอำล่านะ ทำรถแต่เนื้อ
ว่าผมได้เนี่ยนะที่ฉัน
ปล่อยเตอร์ปล่อยเตอร์ไม่ว่าน้องไล่สดอยู่ ไม่ว่า อู้ฟังได้ ถ่ายคลิปนั่นแหละ ถ่ายคลิปอุ้ยมอนนั่นแหละ อุ้ยมอนเป็นดาราหน้ากล้องนั่นแหละ จังรู้สึก ว่ามันได้เราให้ฟังได้หายกระต้องได้ <laughs> ว่ายังอู้อย่างต่อแล้วเดี๋ยวอุ้ยมอนอู้ไปหมดอะ หลานเบา หลานเบาคนซนซนแต่น้อยก็ใหญ่มาถึงอันน่ะ มันก็ฮักหลาน ใครก็ฮักนั่นนะ ลูกนะ ว่าอันวันนั้นว่าจะให้ละบอยไปฮับเนาะแม่เปิ้นนะ แต่นี่ล่าว่าน้องว่าน้องจะไปฮับอืมหันว่าได้จะหึมลาไป แม่เปิ้นอันคลิปอยู่